สวัสดีค่ะกิ่งกิ้งค่ะ วันนี้กิ่งกิ้งจะมารีวิวเม็ดนมนะคะ
ใช่ค่ะ วันนี้คุณแม่มี calcium เสริมสำหรับคุณหนูๆนะคะ ที่ยิ่งเคี้ยวยิ่งสูง อร่อยอร่อยที่กิ่งกิ้งเนี่ยชอบมากเลยนะคะ มาเล่าให้คุณพ่อคุณแม่ฟังกันค่ะ
ขวดนี้เลยค่ะ
เป็น calcium คอมเพล็กซ์แบรนด์ Farm Friend นะคะ ที่เป็น calcium สามารถดูดซึมได้มากกว่า calcium ชนิดอื่นๆนะคะ เพราะว่าเขาใช้ calcium L-threonate ที่ร่างกายเนี่ยสามารถดูดซึมได้เกือบ 100% เลยค่ะ ซึ่งเขาเนี่ยได้รับสิทธิบัตรจากอเมริกาด้วยนะคะ คุณแม่เนี่ยให้น้องกิ่งกิ้งเนี่ยทานเสริมเพื่อเพิ่มความสูง แล้วก็เสริมสร้างกระดูกและฟันให้แข็งแรงนะคะ แต่จริงๆเขายังมีสรรพคุณอื่นๆอีกมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเสริมสร้างกล้ามเนื้อ เสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันป้องกันโรคกระดูกพรุนและยังช่วยเสริมสร้างการเจริญเติบโต แล้วก็ระบบประสาทเนี่ยให้ทำงานเป็นปกติได้ค่ะ โดยใน 1 เม็ดนะคะ จะประกอบไปด้วย calcium L-threonate 480 มิลลิกรัม แล้วก็ vitamin D3 อีก 0.3 มิลลิกรัมค่ะ ให้คุณค่าทางสารอาหารเทียบเท่ากับการดื่มนมสดเลยค่ะ ตอนนี้น้องกิ่งกิ้งนะคะ 5 ขวบแล้วนะคะ คุณแม่จะให้น้องเนี่ยทานวันละกี่เม็ดคะ
2 เม็ดค่ะ
ค่ะ แต่ถ้าเป็นผู้ใหญ่แบบโบตันนะคะ หรือว่าเป็นคุณแม่ที่ตั้งครรภ์เนี่ยสามารถทานได้ถึงวันละ 4 เม็ดเลยค่ะ
1 ขวดมีตั้ง30 เม็ดราคาเท่าไหร่คะ
ราคา 290 บาทเท่านั้นค่ะ อยากให้ลูกๆเนี่ยมีพัฒนาการด้านความสูงสมวัย กระดูกและฟันแข็งแรงนะคะ อย่าลืมให้ลูกๆเนี่ยทานเสริมด้วย Farm Friend calcium คอมเพล็กซ์แบบน้องกิ่งกิ้งนะคะสำหรับช่องทางการสั่งซื้อเดี๋ยวคุณแม่จะทิ้งให้ทั้งหมดไว้ที่ท้ายคลิปนี้เลยค่ะ เราสองคนต้องขอลาไปก่อนนะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ใครอยากดูคลิปกิ่งกิ่งชอบชอบอีกกด subscribe ปุ่มสีแดงตรงนี้เลยค่ะ รีวิวเม็ดนมนะคะ นี่ถ้าใครอยากกินกินได้เลยค่ะ